โรคแพนิคเป็นอาการทางจิตใจที่ใครๆก็เป็นได้และเราก็แก้ไขได้ด้วยนะคะ วันนี้เรามาติดตามรายละเอียดกันนะคะ จะได้ป้องกันตนเองไว้นะคะ Panic Disorder นะคะ มีอาการหลายอย่างนะคะ เช่นมือสั่นเหงื่อแตกวิงเวียนหายใจขัด ใจสั่นแน่นหน้าอกตัวชา บางทีก็มีคลื่นไส้อาเจียนนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราก็จะได้รู้นะคะว่าโรคแพนิคเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะโรคแพนิคเป็นโรคตื่นตระหนก เป็นโรควิตกกังวลประเภทหนึ่งจากการเกิดจากการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติทำงานผิดปกติทำให้ระบบควบคุมการทำงานของร่างกายหลายส่วนเกิดการทำงานหลายอย่างร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจเต้นเร็วเหงื่อออกมาก ท้องไส้ปั่นป่วนวิงเวียนนะคะ ซึ่งเป็นอาการฉับพลันแบบไม่มีสาเหตุนะคะ แต่ต้องมีเรื่องให้ตกใจแล้วก็ผู้ป่วยมีอาการรู้สึกกลัวตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก แล้วก็ไม่กล้าออกไปไหนหมกมุ่นเรื่องสุขภาพจนกระทั่งกระทบต่อชีวิตประจำวันนะคะ ที่พูดว่าทำไมจึงต้องมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นไปได้นะคะ เพราะจากอุบัติการณ์ของการเกิดโรคระบาดค่อนข้างสูง โรคอาการแพนิคซึ่งเป็นโรควิตกกังวลนะคะ แล้วก็ปกป้องตนเอง เป็นกลไกการปกป้องตนเองก็จะเกิดขึ้นนะคะ เมื่อมีความตื่นเต้นหรือมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ โรคแพนิคมีอาการอย่างไรบ้าง ก็จะมีอาการใจสั่นใจเต้นแรงใจเต้นเร็วเหงื่อแตกตัวสั่นมือเท้าสั่นหายใจไม่ค่อยอิ่มหายใจขัดรู้สึกอึดอัดนะคะ แล้วก็เจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกท้องไส้ปั่นป่วนคลื่นไส้โครงเครงมึนหัวนะคะ แล้วก็บางครั้งก็เหมือนคนจะเป็นลมครั่นเนื้อครั่นตัวหนาวสั่นร้อนวูบวาบเหมือนจะเป็นไข้ รู้สึกชาบางคนก็รู้สึกซ่าๆนะคะ เหมือนเอ่อ เหมือนเลือดวิ่งสูบฉีดนะคะ ลักษณะเหมือนตัวเองเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ่งแวดล้อมรอบตัวก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย แล้วก็บางคนก็ ควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้นะคะ วิตกกังวลเกินเหตุก็ถึงขั้นรุนแรงนะคะ คิดว่าตัวเองกำลังจะตายบ้าง กำลังจะเป็นบ้าบ้างก็มีนะคะ ซึ่งสาเหตุเกิดจากทางกายนะคะ ก็คือปัจจัยทางด้านพันธุกรรม มีคนในครอบครัวที่เป็นโรควิตกกังวลมากนะคะ แล้วก็เกิดอาการได้มากกว่าผู้ที่ไม่มีประวัติในเครือญาตินะคะ ปัจจัยด้านฮอร์โมนในร่างกายนะคะ ระดับฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงอาจทำให้สารเคมีในสมองเสียสมดุล การทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติที่ผิดปกติเกิดเป็นโรคแพนิคได้นะคะ ซึ่งอุบัติการณ์จากด้านฮอร์โมนนี่เองนี่นะคะที่ทำให้หลายคนเริ่มมีศักยภาพของการเจอภาวะวิกฤตนะคะ หลังเจอความเครียดเกิดขึ้นนะคะ เราไม่สามารถปรับตัวได้นะคะ สาเหตุทางด้านจิตใจก็คือโรคแพนิคเกิดจากความเครียดค่ะ ความวิตกกังวลหรือพฤติกรรมหลายอย่างในชีวิตประจำวันนะคะ ที่กระตุ้นให้เกิดอาการแพนิคได้ ใช้ชีวิตแบบเร่งรีบ หน้าจอคอม หรือการเร่งรีบเพื่อจะเดินทางไปทำงานนะคะ หรืออยู่กับมือถือเป็นเวลานานๆ พักผ่อนน้อยนะคะ ไม่ออกกำลังกายและต้องเผชิญกับสภาวะกดดันต่างๆ นานานะคะ ผลกระทบทางจิตใจอย่างรุนแรง เช่นการสูญเสียหรือผิดหวังรุนแรงนะคะ สูญเสียคนที่ท่านรักนะคะ หรือผิดหวังนะคะ ไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการนะคะ ก็ทำให้เกิดภาวะช็อกหรือเสียใจ ซึ่งมีอุบัติการณ์เกิดขึ้นมากขึ้นนะคะ ดังนั้นถ้าเรารู้อาการของโรคแพนิคแล้วเราก็จะต้องรู้ว่าบางครั้งก็มีอาการร่วมกับโรคอื่นๆด้วยนะคะ ที่เรียกว่า Panic Attack คือจะมีกลุ่มอาการที่เกิดขึ้นซ้ำๆอย่างต่อเนื่องที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้นะคะ เป็นเวลานานกว่าหนึ่งเดือน โดย มีกลุ่มอาการเหล่านี้นะคะ ก็คือจะกังวลจะเกิดอาการขึ้นอีกอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีความกังวลว่าอาจจะเกิดเหตุร้ายเกิดขึ้นมาอีกนะคะ หรือโรคร้ายติดตามมานะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะคะ พฤติกรรมบางอย่างเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เช่นไม่กล้าอยู่คนเดียว ไม่กล้าใช้ชีวิตประจำวันตามปกติ เคยทำเป็นประจำนะคะ แล้วก็อาจจะมีอาการคล้ายๆกับโรคอื่นได้ เช่นอาการใจสั่น หัวใจเต้นเร็วนะคะ คิดว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจนะคะ แล้วก็บางทีก็คิดว่าตัวเองเป็นนั่นเป็นนี่ ดังนั้นแก้ปัญหานะคะ ในกลุ่มนี้จำเป็นต้องทำการตรวจร่างกายค้นหาโรคทางร่างกายอื่นๆนะคะ เช่นตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ แล้วก็ส่งเลือดตรวจนะคะ เพื่อวัดระดับไทรอยด์นะคะ แต่ทั้งหมดนี้นะคะ ถ้าผลการตรวจร่างกายยังปกติดีนะคะ ก็ไม่สามารถวินิจฉัยว่าเป็นโรค Panic Disorder ได้นะคะ แต่ก็ต้องมีการประเมินโรคทางจิตเวชอีกนะคะ เพราะว่าสามารถเกิด Panic Attack ได้เช่นกันนะคะ กลุ่มอาการที่จะเป็นกลุ่มเสริมนะคะ ที่ทำให้เกิดความเครียดนะคะ ก็คือโรคกลัวที่ชุมชนนะคะ agoraphobia นะคะ เป็นกลุ่มที่กังวลที่จะในอยู่ในที่ชุมชนนะคะ แล้วก็ไม่อยากพบปะผู้คน แล้วก็กลุ่มนี้จะปลีกตัวเองนะคะ ไม่กล้าเดินทางไปไหนตามลำพังนะคะ ก็ จะ อยากอยู่ที่ เงียบๆนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะ ก็คือเขาจะไม่มั่นใจในการอยู่ท่ามกลางฝูงชนนะคะ หรืออยู่ในที่ชุมชนต่างๆนะคะ แล้วก็กลัวเฉพาะอย่างนะคะ ก็จะเป็นอาการอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นสาเหตุทำให้เกิด Panic Attack ได้นะคะ ก็คือหวาดกลัวอย่างรุนแรงต่อสถานการณ์เฉพาะหน้าสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง เช่น อยู่ในที่แคบๆนะคะ อยู่ในห้อง อยู่ในลิฟต์นะคะ หรือที่ที่มืดนะคะ ก็จะกลัวนะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นตัวที่กดดันทำให้เกิดอาการแพนิคมากขึ้น โรคกลัวสังคมนะคะ ก็คือ social phobia นะคะ ก็คือการพบปะสังคมกลัวนะคะ โรคย้ำคิดย้ำทำนะคะ แล้วก็มีความหมกมุ่นในการกลัวการติดเชื้อโรคนะคะ หรือคิดว่าที่ต่างๆก็สกปรกไปหมดนะคะ โรคเครียดภายหลังจากเหตุการณ์ร้ายแรงนะคะ แล้วมีสิ่งเร้าเข้ามากระตุ้นกดดันอย่างรุนแรงทำให้ไม่สามารถปรับตัวทางอารมณ์ได้นะคะ โรควิตกกังวลจากการพรากจากนะคะ การสูญเสียบุคคลที่ตนรักนะคะ แล้วก็เกิดภาวะซึมเศร้าก็อาจจะเกิด Panic Attack ได้นั่นเองนะคะ หากเป็นโรคแพนิคแล้วต้องรักษาอย่างไรนะคะ โรคแพนิคเนี่ยไม่ได้เป็นโรคร้ายแรง ไม่ได้ถึงอันตรายแก่ชีวิต แต่ผู้ ผู้ที่ใช้ชีวิตร่วมด้วยนะคะ ก็ต้องเฝ้าสังเกตแล้วก็เฝ้าระวังนะคะ แล้วก็จะต้องพยายามโน้มน้าวให้ไปรักษานะคะ ซึ่งการรักษาก็มีอยู่สองวิธีค่ะ ก็คือการรักษาด้วยยานะคะ ซึ่งจะต้องทำอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงสารสื่อประสาทในสมอง ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคแพนิคให้ได้นะคะเราจะต้องใช้ยาไปปรับสมดุลของสารสื่อประสาทในสมองนะคะ ที่จำเป็นแล้วก็รักษาอยู่ประมาณ แปดถึงสิบสอง เดือน เพื่อควบคุมปัจจัยกระตุ้นการเกิดโรคให้ได้นะคะ แล้วก็หนึ่งในสามของผู้ป่วยที่รับประทานยาอย่างต่อเนื่องก็หายขาดนะคะ การรักษาทางจิตใจก็คือใช้จิตบำบัดนะคะ กับประเภทปรับความคิดและพฤติกรรม ซึ่งเราจะต้องให้ผู้ป่วยฝึกหายใจนะคะ แล้วก็เบี่ยงเบนความสนใจให้เป็นนะคะ แล้วก็ใช้เทคนิคการผ่อนคลายนะคะ หรือใช้งานอดิเรกเข้ามาช่วย แล้วก็ให้ฝึกสมาธิฝึกสติให้ได้นะคะ เพื่อเผชิญปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น การฝึกคลายกล้ามเนื้อให้ผู้ป่วยนะคะ ที่บางครั้งมีอาการแพนิคก่อนที่จะเป็นก็จะมีอาการปวดศีรษะหรือปวดตึงกล้ามเนื้อก่อน การฝึกสมาธิและการฝึกคิดในทางบวกนะคะ ก็เป็นการรักษาที่ได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็แก้ปัญหาได้จริงๆนะคะแต่อย่างไรก็ตามโรคแพนิคนั้นต้องใช้การรักษาควบคู่กันทั้งสองตัวนะคะ ทั้งด้านการใช้ยาแล้วก็การบำบัดทางจิตนะคะ ถึงจะได้ผลดีแล้วก็สามารถทำให้เขาเนี่ยสามารถออกมาใช้ชีวิตเผชิญความเครียดแล้วก็เหตุการณ์ในชีวิตประจำวันได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่กระทบกระเทือนต่อการ ครองชีพของตนมากนักนะคะ ทำให้ศักยภาพต่างๆเต็มร้อยมากขึ้นนั่นเองนะคะบางคนก็มีอาการยังคงอยู่นะคะ เช่นใจสั่นง่ายใจเต้นแรงนะคะ ดังนั้นเราต้องพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่กดดันเขาทำให้เขาเกิดภาวะแพนิคนะคะให้ได้ การปรึกษาแพทย์แล้วก็รีบปรึกษาเมื่อมีอาการจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาของบุคคลกลุ่มนี้นะคะ ก็เหมือนที่กล่าวนะคะว่าจากศักยภาพที่ผ่านมานะคะ ก็มีการเผชิญหน้ากับปัญหาเศรษฐกิจสังคมการเมืองแล้วก็โรคภัยก็ทำให้เกิดภาวะแพนิคมากขึ้นนะคะ ในทางจิตเวชเนี่ยบอกเลยว่ายอดคนไข้กลุ่มนี้มีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าจากเหตุการณ์สำคัญทำให้เขาไม่สามารถก้าวผ่านปัญหานะคะทางด้านจิตใจได้นะคะ การหาทางออกและการรู้เท่าทันโรคจึงเป็นคำตอบที่ดีของการแก้ปัญหาด้านสุขภาพ ก็ฝากติดตามคลิปอื่นๆได้นะคะ ที่ YouTube Hug Health and Herb แล้วก็เนื้อหาในวันนี้ก็เป็นการรวบรวมขึ้นมาเพื่อจะให้ทุกท่านได้รู้เท่าทันนะคะ ของอาการ ความที่สุขภาพจิตไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ หรือมีปัญหาทางจิตได้นะคะ ในรูปแบบต่างๆ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ข้อมูลดีๆ เพื่อเป็นสะพานบุญส่งต่อให้คนอื่น ได้เรียนรู้ด้านสุขภาพกายและสุขภาพจิตต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ